คำว่า 等于 แปลว่าอะไร คำนี้นะคะมาจากคำว่า 等 ที่แปลว่ารอ และแปลว่าเท่ากับ บวกกับคำว่า 于 ที่แปลว่าใน ที่ 等于 มีความหมายแปลว่า เท่ากับ เหมือนกับ ตัวอย่างการใช้เช่น二加二等于四สองบวกสองเท่ากับสี่คำว่า二แปลว่าสองเลขสอง加แปลว่าบวก เพิ่ม 四แปลว่าสี่เลขสี่这么做等于冒险ทำแบบนี้เท่ากับเสี่ยง คำว่า这么แปลว่าแบบนี้ เช่นนี้ หรือแปลว่ามากก็ได้นะคะจั่วแปลว่าทำ เม่าเฉียนแปลว่าเสี่ยง沉默等于是一种拒绝การเงียบเท่ากับการปฏิเสธอย่างหนึ่ง คำว่าเฉินมั่วแปลว่าเงียบ การเงียบ อี้จงแปลว่าอย่างหนึ่ง ชนิดหนึ่ง จี้เจ๋แปลว่าปฏิเสธ อี้จงจี้เจ๋ก็คือการปฏิเสธอย่างหนึ่ง มาเจาะลึกคำศัพท์ไปด้วยกันกับชีทคำศัพท์ hsk ระบบใหม่ หนึ่ง และ สอง ที่ได้รวบรวมคำศัพท์พื้นฐานกว่าพันคำ แบ่งหมวดหมู่คำแต่ละประเภทด้วยสีต่างๆ ทำให้จำคำศัพท์ได้ดีและเร็วขึ้น พร้อมตัวอย่างประโยคจากข้อสอบ hsk และประโยคที่ใช้ในชีวิตประจำวัน hsk หนึ่ง หนึ่งร้อยเจ็ดสิบเก้า บาท hsk สอง สองร้อยยี่สิบเก้า บาท ค่าส่ง สามสิบ บาท สั่งสองเล่มส่งฟรี สนใจสั่งซื้อ แอดไลน์มาที่ แอท hao de ได้เลยค่ะ